Move on Move เขาเพิ่มความสวยและความสตรองมากยิ่งขึ้น วันนี้จะมาเลเซอร์ปานที่หน้าปรึกษาคุณหมอแล้ว มีความมั่นใจที่จะรักษาที่นี่ ประสบการณ์ของอาจารย์หมอที่แบบมีมาเกือบ 30 ปีแล้วที่คลินิกนีโอเขาเป็นมือโปรเรื่องปานอยู่แล้วฮะ ชื่อบามี่ค่ะบาดามี barmiemong เลย barmiemong ทำ TikToker อยู่นะเป็นติ่งเคป๊อปค่ะวง NCT พูดถึงปัญหาก็ไม่ได้มีปัญหาอาจจะแบบสร้างความแบบล่าช้าเวลาออกไปข้างนอกต้องมีขั้นตอนอะไรต่างๆ มากเพิ่มขึ้นกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าหรือว่าต้องรองพื้นมากกว่าคนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปต้องมาแต่งเพิ่มให้มันกลืนกับคนอื่น ให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นถ้าถามว่าทำไมต้องเอาเขาออกไปก็อยากจะเปลี่ยนลุคให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นสวยมากขึ้น strong มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นยิ่งเราทำงานผ่านหน้ากล้องเราก็ต้องมีความมั่นใจอะไรเงี้ยมากขึ้นค่ะตัดสินใจมาให้คลินิกนีโอดูแลเขาเพราะว่าประสบการณ์ของอาจารย์หมอเกือบ 30 ปี มีความเชี่ยวชาญอย่างยาวนานเลยในเรื่องของปานเราได้หาข้อมูลหรือว่ารีวิวต่างๆ ก็มีความมั่นใจในมาตรฐานแล้วก็ที่นี่เขาเป็นมือโปรเรื่องปานอยู่แล้วฮะอยากให้ทุกคนไปดูกันว่าขั้นตอนอะไรต่างๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
เจ็บไหม ไม่กลัวแล้วเนาะ ยังกลัวอยู่ไหม โอเค สังเกตดูเวลาบริเวณที่ยิงปานนี่เรายิงเพื่อที่จะทำให้เม็ดสีผิวมันจางลงเพราะฉะนั้นบริเวณที่ผมยิงบริเวณนี้จะเห็นว่ามันจะปานมันจางลงไปทันทีเลย เมื่อเทียบกับบริเวณที่ยังไม่ยิง นะครับ บริเวณที่เม็ดสีเข้มนี้อาจจะจางยากหน่อยนะ จุดห่อเลือดพวกนี้เดี๋ยวก็ค่อยๆหายไปนะครับ เดี๋ยวก็จะซึมหายไป เป็นจุดห่อเลือดเล็กๆไม่เป็นไรเดี๋ยวสักพักก็หายนะ พรุ่งนี้ก็แต่งหน้าได้ไม่เป็นไร จะเซฟขนตาให้นะขนตาไม่โดนโอเคจ้า เจ็บไหมไม่เนาะ โอเคครับ
หน้านี้รู้สึกกังวลต่างๆนานา เพราะว่ากลัวเจ็บแล้วก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แต่พอเราได้ลองทำแล้ว ความเจ็บมันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดไว้ ความเจ็บอยู่ในระดับที่น้อยมากๆเลยเนี่ยผ่านมา 3-4 วันแล้ว รอยแดงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นบนใบหน้าก็ถือได้ว่าจางลงไปมากๆแทบจะมองไม่เห็นถือว่าจางลงไปเร็วมากๆเลย ความร้อนที่เกิดขึ้นจากวันแรกหลังทำเสร็จก็คือตอนนี้ไม่มีแล้วที่จริงไม่มีตั้งแต่วันแรกแล้วเนื่องจากคุณหมอแนะนำให้ประคบเย็นตลอดเวลาเพื่อให้ความร้อนบนใบหน้าเนี่ยหายไป เราสามารถแต่งหน้าหนักแบบจัดเต็มได้ เพราะว่าไม่มีอุปสรรคอะไรต่อการใช้ชีวิตประจำวันเลยเนื่องจากไม่มีแผลไม่มีรอยเบลอร์บามี่มีนัดพบหมอครั้งที่ 2 ก็ยังไงขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบามี่และก็รอติดตามผลการรักษาของบามี่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดค่ะ